เกตกิฟกิกี้ทายาทนาถยาแดงบุหงา สวยโปรไฟล์เลิศทุกคนสามลูกสาวของอดีตนางเอกเกตกิฟกิกี้ทายาทนาถยาแดงบุหงา โปรไฟล์สวยเลิศทุกคน เปิดภาพลูกสาว3คนเกตกิฟกิกี้ของอดีตนางเอกนาถยาแดงบุหงา สวยได้แม่โปรไฟล์เลิศทุกคนจริงๆ ทายาทคนดังที่บอกเลยว่าสวย perfect มากๆสำหรับลูกสาว3คนของอดีตนางเอกคนเก่ง กุ๊กนาถยาเบญจศิริวัลหรือที่รู้จักกันในนามของนาถยาแดงบุหงา ซึ่งคุณนาถยาแดงบุหงาในยุค 80 นั้น เธอเป็นนักแสดงที่มากความสามารถมากๆ เป็นนางเอกเจ้าบทบาทที่ฝากผลงานไว้ 70 กว่าเรื่อง ด้วยกันทั้งละครและภาพยนตร์ นอกจากนี้กุ๊กนาถยา ยังเคยลงสนามเล่นการเมืองอีกด้วย เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆ และ DNA ความสวยและความเก่งถูกส่งต่อให้กับลูกสาวทั้ง 3 คน เกสศิรินสยา กิฟสิชานาถและกิกี้สิตานัน ต้องบอกว่าแต่ละคนนั้นสวยและโปรไฟล์เลิศมากๆ โดยเกสสนใจทางด้านกีฬาและด้านสุขภาพความงาม ส่วนกิฟเรียนจบทางด้าน Financial Law King College London และกิกี้สิตานันจบจาก Berkeley University เรียกว่าสวยและเก่งจริงๆ โดยนาถยาแดงบุหงาได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนของอาจารย์ที่มหาวิทยาลัย รับงานถ่ายแบบและเป็นพิธีกรของทางช่อง 7 และเริ่มเข้ามาแสดงละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ โดยมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงในเรื่องข้างหลังภาพจากการกำกับของเปียกโปสเตอร์ในปีพ.ศ. 2528 จากนั้นเธอก็โด่งดังมีผลงานเรื่อยมาทั้งละครภาพยนตร์ รวมถึงเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโฆษณาสินค้าหลายชิ้น จนได้รับฉายาว่าเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ หลังจากแสดงละครเรื่องผู้ชนะ10ทิศเมื่อปีพ.ศ. 2532 กุ๊กนาถยาก็เริ่มเบรกงานในวงการหันไปทำธุรกิจส่วนตัว และได้แต่งงานกับสามีนักธุรกิจ และเมื่อปีพ.ศ. 2548 กุ๊กนาถยาก็ได้เริ่มก้าวเข้ามาสู่แวดวงการเมืองครั้งแรก ด้วยการลงสมัครรับเลือกตั้งในเขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ จากนั้นก็โลดเล่นเล่นการเมืองเต็มตัว ปัจจุบันกุ๊กนาถยาได้โบกมือลาปชป.ซบไทยสร้างไทยพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นั่นเอง